สวัสดีค่ะ นานาจาก Sky Marine Group นะคะ วันนี้นานาอยู่บนเรือ Aquila สามสิบหก ฟุตนะคะ ปี สองพันสิบแปด เรือลำนี้เป็น Power Cat นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ Outboard Suzuki สอง เครื่องนะคะ มี สามร้อยยี่สิบห้า แรงม้า แล้วก็อัตราการกินน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหก ลิตรต่อชั่วโมง สำหรับการวิ่ง ยี่สิบสาม นอตนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเรือลำนี้มีเอกลักษณ์แล้วก็มีจุดเด่นอย่างไรบ้างนะคะเผื่อท่านไหนที่สนใจนะคะ จะได้สอบถามกันเข้ามานะคะ สำหรับ Helm Station นะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ นานาสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ถ้านานานั่งนะคะ สำหรับการขับขี่เวลาระยะทางไกลนะคะ ค่อนข้างที่จะสะดวกเลยนะคะ เพราะว่ามีบาร์ตรงนี้ด้วย แล้วก็ที่นั่งนะคะ ปรับขึ้นได้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะที่หน้าจอนะคะ หน้าจอนะคะเป็น ระบบปฏิบัติการของ Raymarine นะคะ ประมาณ สิบเอ็ด นิ้วได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคันเร่งนะคะ แล้วก็มีปุ่มปฏิบัติการ เรือลำนี้ใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนซื้อไปนะคะ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องมีการ maintenance หรือว่าอะไรเพิ่มเติมนะคะ สำหรับ Aquila สามสิบหก นะคะ บริเวณซาลูนเนี่ย เราจะสังเกต ข้อดีเลยนะคะ ก็คือบริเวณรอบๆนี้ค่ะ มีกระจกสามารถมองได้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ซึ่งไม่บังวิสัยทัศน์ในการมองทั้งกัปตันขับเรือและผู้โดยสารภายในเรือค่ะ ตอนนี้นะคะ นานาก็อยู่ระหว่างโถงทางเดินนะคะ ซ้ายขวาเนี่ยเป็นห้องนอนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าห้องนอนภายในจะเป็นอย่างไรบ้างตามนานามาเลยค่ะ สำหรับบริเวณนี้นะคะก็เป็นห้องนอนนะคะของเรือลำนี้นะคะ มีห้องนอนทั้งหมดสองห้องนะคะ ห้องน้ำสองห้องนะคะ พื้นที่การนอนนะคะ ก็สามารถนอนได้สบายๆเลยนะคะ สองท่านค่ะ บริเวณนี้นะคะยังเป็น ห้องนอนเนี่ยยังมีแผงวงจรนะคะ ซึ่งสามารถที่จะ มอนิเตอร์ทุกอย่างบนเรือได้หมดเลยนะคะ ระบบน้ำระบบไฟนะคะ ก็อยู่ที่แผงวงจรนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ แต่โดยรวมแล้วทั้งสองห้องเนี่ยมีขนาดเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้น ceiling จากพื้นไปที่บน ceiling นะคะ ก็มีความยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวตามนานาไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ นานาก็มาอยู่ที่ห้องนอนห้องที่สองนะคะ ก็ขนาดของเตียงก็เท่ากันนะคะ แล้วก็มี พื้นที่ ceiling มาถึงเตียงความสูงอะไรเท่ากันหมดเลยนะคะ เพิ่มเติมก็คือห้องนอนนะคะ ก็จะมีห้องมีพื้นที่เก็บของเพิ่มเติมนะคะ เนี่ยค่ะ ถือว่า Aquila ดีไซน์เรือมา ค่อนข้างอำนวยความสะดวก แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยอย่าง ลงตัวเลยนะคะ นี่สามารถเก็บของได้หมดเลยนะคะ มีลิ้นชักข้างล่างด้วย แล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องน้ำนะคะ ของห้องนอนที่สองกันค่ะ ตอนนี้นะคะนานาก็อยู่ภายในห้องน้ำของเรือนะคะ เรือลำนี้มีห้องน้ำทั้งหมดสองห้องนะคะ พื้นที่ภายในห้องน้ำของเรือนะคะ ค่อนข้างกว้างเชียวค่ะ แล้วก็สามารถเก็บของได้นะคะ มีช่องเก็บของได้หลายช่องเลยนะคะ อยู่หลังประตูนี้ก็มีนะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ ก็ถือว่าห้องน้ำเนี่ยค่อนข้าง สะดวกสบายเลยทีเดียวเชียวค่ะ บริเวณบาวตรงนี้นะคะ กว้างมากเลยนะคะ เป็นบริเวณหนึ่งที่ถ้าช่วง sunset นะคะ แล้วเราจอดเรือเพื่อเอ่อรับลมนะคะ นั่งได้หลายคนเลยนะคะ ห้าถึงหก คนนี่สบายๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถ ปรับได้ด้วยนะคะ เตียงตรงนี้นะคะ สามารถปรับได้นะคะ แล้วก็มีที่ สำหรับเก็บเครื่องดื่มนะคะ ทั้งหมดสี่ สี่ช่องนะคะ ท่านไหนสนใจ Aquila สามสิบหก นี้รับรองไม่ผิดหวังเลยนะคะ เป็นเรืออเนกประสงค์จริงๆค่ะ ตอนนี้นะคะนานาก็อยู่บริเวณ cockpit ของเรือ Aquila สามสิบหก ฟุตนะคะ บริเวณ cockpit นะคะก็จะมีพื้นที่ใช้สอยนะคะ สามารถเก็บของได้นะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ เปิดฝานี้ออกมาก็สามารถเก็บของได้นะคะ หรือว่าฝั่งนี้ด้วยนะคะ และก็ บริเวณ cockpit ก็ยังมีที่นั่งสามารถนั่งได้ สี่ถึงห้า ท่านนะคะ และใต้บริเวณที่นั่งนี้ก็สามารถเปิดแล้วก็เก็บของได้ด้วยนะคะและที่สำคัญที่สุดเลยนะคะสำหรับหลายๆท่านนะคะที่ชอบมาล่องเรือก็คือตู้บาร์บีคิวค่ะ เรือ Aquila สามสิบหก ลำนี้ก็มาพร้อม station ของบาร์บีคิวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรือลำนี้ก็ตอบ ครบทุกความต้องการนะคะของคนล่องเรือนะคะ แล้วก็มีบริเวณที่สามารถเอ่อเป็นซิงค์ล้างมือ แล้วก็มีตู้เย็นนะคะ มีช่องฟิตด้วยนะคะ บริเวณนี้ก็สามารถเก็บของเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากเดินชม Aquila สามสิบหก กับนานาแล้ว ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ แล้วก็มีข้อซักถามนะคะ สามารถติดต่อนานามาได้เลยนะคะ กับสกายมารินกรุ๊ปที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง แปด สอง สอง หก ห้า ค่ะ และกลับมาชมเรือรีวิวเรือกับนานาครั้งต่อไปในคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ